แก้คาวก่อนพี่น้อง แก้คาวก่อน น้ำใสๆ แก้คาว หนึ่ง สอง สาม เมี่ยนมับ หมากมะฮะ ผ่ามาเรียบร้อย แซ่บๆ พี่น้อง กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าพี่น้อง มา มาพี่น้อง มื้อนี้ ก้อยเหนียวๆ มื้อนี้พี่น้อง ก้อยแบบสับมื้อนี้ เหนียวๆ จวดจัด โอ้ โตพี่น้อง คักๆ เลยมื้อนี้ ผักกับผักแก้มเฮาหลายมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้อง มีผักมะฮะ ต้นหอมผักชีนี่ มะฮะผ่ามาเรียบร้อยนี่ ผักอีเลิศ โอ้ ใบใหญ่ๆ มาห่อให้พี่ให้น้องเห็นนำกันมื้อนี้ แซ่บๆ อีกคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวเฮาบ่ได้ใส่ติ๊บเด้อมื้อนี้ จัดมาสี่ห่อคนละ มากับหลานพี่น้องมื้อนี้ มากับหลานเด้อ มากับหลานมื้อนี้ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ ลูกสาวอยากเข้ากล้อง แซ่บนำกันยามแลงพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง บ่หยังหลายอย่างห่าง จวดเลย แก้คาวก่อนพี่น้อง แก้คาวก่อน น้ำใสๆ แก้คาว หนึ่ง สอง สาม เมี่ยนมับ เอาบ่ จักหน่อยเนาะ จักหน่อย จักหน่อย แก้คาวนำเดียวเด้ โอ้ หมอน้อยสิกินข้าวเหนียวบ่ได้เด้ มาพี่น้อง บ่หยังหลายจังห่าง ลงมือเลย คำแรกแหกมัน จวดจวด โอ้ ตัวพริกพี่น้อง เด็ดสดๆ เลย แซ่บๆ เลยมื้อนี้ พริก มีก้อยแบบเหนียวๆ สับละเอียด คำแรกแหกมัน โอ้ พี่น้อง คำใหญ่ๆ ศอกสิใส่หัวหมอน้อยเนาะ ลูกชายจะเข้ากล้องนะพี่น้อง หมากมะฮะ ผ่ามาเรียบร้อย แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บบ่ ตบมือ ตบมือ สวัสดีกล้องยังน้องโบนัสเนี่ย สวัสดียัง สวัสดีจ้ากัน ธุจ้าก่อน ธุจ้า น้องโบนัสจ้า คุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บ ก้อยสับ มื้อนี้ก้อยสับ ผักกับผักแก้มก็หลายคักมื้อนี้ ผักกาดกรอบ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้อง แซ่บๆ นำกันยามแลง ก้อยขมๆ ก้อยแบบเหนียวๆ จวดจาด จวดจาดพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ ตัวคำนี่ใหญ่ๆ เลย ตามด้วยพริก ขอห่อก่อนคำนี้ ห่อคำใหญ่ๆ ก่อน ห่อใส่ผักอีเลิศพี่น้อง คำนี้ใหญ่ๆ เลยนะ โอ้ จวดจวดพี่น้อง จวดจวด ห่อใส่ผักอีเลิศ คำใหญ่ๆ ตามด้วยหมากมะฮะ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ห่อใส่ผักกาดคอดกรอบๆ พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ตุ้ยใส่คำใหญ่ๆ พี่น้อง เพราะมันหยิบยากเลยนี่ สับละเอียด ตามด้วยผักหอม คำนี้สดพี่น้อง สด สด สดใส่กับพริกเลย จวดๆ พี่น้อง จวดๆ แซ่บคักพี่น้อง ขมอำลำ ตุ้ยตุ้ยตุ้ย บายคำเข้า บายคำเข้า บายคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้โห <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ตามด้วยผักบัว บละ คุยใส่กับมะระเลย ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ ผักอีเลิศก็ได้ ผักนางเลิศก็ได้ ใบชะพลู ห่อด้วยใบชะพลูใหญ่ๆ โอ้ ตัวพี่น้อง ใบใหญ่ๆ เลย ห่อใส่ใบใหญ่ๆ เนาะ ลูกโดด ตามใส่กับลูกโดดพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ไป แก้ก่อนพี่น้อง แก้ <laughs> จักหน่อยเนาะ บัดนี้เนาะ จักหน่อยเนาะ บ่หลายเด้ กินเอาหลายโพด <coughs> หนึ่ง สอง สาม เมี้ยนมับ เอ้า ก็หลายวันนั้นมันจะโลกลงไหม
เอาน้ำ
แซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง ใส่กันกับหลานสองคนมื้อนี้ แซ่บคักเลย ฮ้อนท้องวับๆ พี่น้องเอ้ย อย่าบุก อย่าบุก ตุ้ยใส่เครื่อง ตุ้ยใส่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ตุ้ยใส่กระหม่ำมาฮะ ตุยใส่พี่น้อง ตักใส่กระบวง คำใหญ่ๆ คือเก่า แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักอีหลี แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก ใส่ ใส่ เสียพัน โอ้ แซ่บพี่น้อง คำสุดท้าย คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บนัว โอ้ ห่อใส่ผักกาดกรอบ เกลี้ยงตับพี่น้อง เกลี้ยงตับ อ่ะ พี่น้อง เพียงนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง จะขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้อง เข้ามาแล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ 3KK เว้าไปพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องอานนท์ 3KK เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง กราบคำว่าสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย